สวัสดีค่ะ เก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ เราอยู่กับ Single Cab ตอนเดียว 4x4 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 709,000 บาท ในตัวของสีขาวนะคะ ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะคะ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ เพิ่มค่าสี 7,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่น 19,900 บาท ออกรถแบบนี้พร้อมใส่แม็กให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิด 430 นิวตันเมตร คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งแล้วนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ที่เก๋บอกไปแล้วนะคะ 19,900 บาท เดี๋ยวคันนี้แต่งอะไรบ้าง แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวกระจังนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นแบบ Dynamic Shield นะคะ ที่เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ มีตะแกรงนะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ตัวโลโก้มิตซูนะคะ ที่เป็นโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ ไฟด้านบนนะคะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ไม่มีนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ มาด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นใส่แม็กนะคะ เพราะเดิมนะคะ เป็นล้อกระทะเปลี่ยนแม็กให้นะคะ ลายก็เป็นของแฮมเมอร์นะคะ ตัวของไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ 26570 R16 นะคะ เป็นดีดหน้าแล้วก็ดัมหลัง ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวของกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พับยังเป็นพับมือนะคะ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์ม ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ มือเปิดประตูนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ กันกระแทกนะคะ ตอนเปิดประตูให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ 3 สเต็ปนะคะ ก็ทำให้ดูง่ายเลยนะคะ ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ที่ฝากระบะท้ายนะคะคำว่า Triton โลโก้มิตซูนะคะ ครั้งนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ในตัวของตอนเดียวนะคะ 4x4 นะคะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยตัวของกระบะท้ายนะคะ กระบะท้ายนะคะ เราติดตั้งในตัวของ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากจะไปติดคอกนะคะ ก็สนใจก็ทักหาเก๋มานะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ คอนโซลนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ เน้นเรื่องของการใช้งานนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสนะคะ 9 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ มีบลูทูธให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวของ Apple CarPlay กับ Android นะคะยังต้องใช้สายอยู่นะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ มีให้ 1 จุดนะคะ เป็น USB นะคะ Type C อีก 1 จุด ชาร์จไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 จุดนะคะ เกียร์ ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะของ ใช้งานง่ายเลยนะคะสำหรับ 4x4 นะคะ 2 low 4 high 4 low นะคะ โดยการใช้บิดนะคะ พวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ปรับระดับนะคะได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ดูง่ายเลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะแบบ PU นะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็มีการเจาะรูนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ ได้ดีเลยเป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ดอก auto start stop มีให้นะคะ ไฟหน้านะคะยังสามารถนะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะคะ ป้องกันลื่นไถลก็มีให้ด้วยนะซิงเกิลตอนเดียว4x4 กับโปรโมชั่นออกรถ 19,900 บาท สนใจก็ทักสอบถามเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่นมิตซูเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ โปรโมชั่น ตัวไหนนะคะ เด่นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เก๋ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ